สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ วันนี้ค่ะ กับการเปิดสาขา AMARON PIT STOP แบตเตอรี่แห่งที่ สอง ในประเทศไทยค่ะ ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคมาลัยแบตเตอรี่นั่นเอง ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี และแน่นอนเลยสำหรับแบตเตอรี่ AMARON นะคะทำการตลาดในประเทศไทยมาอย่างยาวนานถึง สิบแปด ปีด้วยกันค่ะ และเป็นสินค้าที่ลูกค้าให้การยอมรับเป็นอย่างดีในเรื่องของคุณภาพ อีกทั้งค่ะ เรายังมีการรับประกันแบตเตอรี่นานที่สุดในประเทศไทยถึง สอง ปีด้วยกัน
Uh, very excited to be here uh, during the inauguration of the beautiful uh, pit stop in uh, Chomalai.
โมเดล
This is our sixteenth year of AMARON batteries in Thailand, and uh, we are racing towards uh, selling a million batteries in Thailand in very few years to come. Thank you.
การที่เราได้เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแบตเตอรี่ AMARON ถือว่าเป็นนะสินค้าตัวหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทย แบตเตอรี่ AMARON เป็นแบตเตอรี่อายุยืน วันนี้ได้พูฟแล้วมากกว่า หนึ่ง ล้านยูนิตในประเทศไทยที่มีการได้ใช้นะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางนะครับโชคมาลัยนะที่เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายของเราในเขตนี้ แล้วเราพยายามจะสร้างตัวแทนจัดจำหน่าย และเพิ่มร้าน pit stop แบบโชคมาลัยนี้ขึ้นอีกในประเทศไทย
ลูกค้าที่ซื้อไปใช้ก็ประทับใจแทบทุกคนแล้วก็กลับมาซื้อใช้ซ้ำอ๋อร้านโชคมาลัยแบตเตอรี่อยู่ตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีครับผมอยู่ข้างๆเทศบาลหน้าพระลานวิ่งมาก็เห็นเลยครับผมมีสาขาเดียวครับมีบริการส่งนอกพื้นที่แล้วก็เปลี่ยนหน้าร้านนะครับผมดูแลดูแลโดยเจ้าของร้านเองครับ